ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับฝากมากดติดตามแล้วก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้จากเพจนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากเพจหลอนคริปโตไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าหลอนคริปโต บนช่องค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้เพจก็มีกดไลค์อยู่มา 42,000 นะครับผมมีเพจนี้เพจเดียวนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
กราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมาสปอยเหรียญต่างๆและสอนใช้งาน อิดิเคเตอร์กันนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนนะครับผมเพื่อนๆโปรดศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวท่านเองก่อนตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเจอกันกับช่องหลอนคริปโตนะครับวันนี้ก็จะมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมานะครับผมสปอยเหรียญที่น่าสนใจในตอนนี้เลยนะครับผมที่เรียกว่าเพื่อนๆกำลังได้รับความสนใจเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ZIL นะครับผมเหรียญ Sandbox นะครับผมหลักๆเลยเราจะมาดูเหรียญ ZIL กับเหรียญ SAND กันนะครับผมว่า2เหรียญนี้นะ มีโอกาสนะครับผมทำกำไรในอนาคตได้อย่างไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปนะครับดูด้วยกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับผมทาง Pionex นะครับผมที่สปอนเซอร์คลิปนี้มาให้ผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในส่วนของการวิเคราะห์เหรียญ ZIL และก็เหรียญ SAND กันนะครับโอเคครับผมเราก็จะไปที่นะครับผม นะตลาดนะเราจะไปดูตลาดกันก่อนนะครับว่าเหรียญนะครับที่ผมต้องการจะดูเนาะมันอยู่ตรงไหนนะครับผมเหรียญ SAND ไหมเหรียญ ZIL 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 ครับค้นหา ZIL USDT นะครับผมZIL USDT นะครับ ตรงนี้ก็นะเข้ามาเนาะ นะครับผมได้นะทำการวิเคราะห์ตีกราฟเอาไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วนะจริงๆมันอยู่หน้านี้นะครับนี่มันอยู่หน้านี้นะตอนนี้เปิดมามันก็ยังเซฟให้เราด้วยนะดีว่ะนะครับผม นะก็นะผมมาดูในจอดำดีกว่านะผมจะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็นะครับผมตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาดูในส่วนของ ZIL นะครับผม time frame นะครับผมเป็น1วันนะครับแล้วก็ผมได้นะครับผมลองนะทำการดูย้อนหลังไปเนี่ยนะครับก็นะได้ลองตีฟิโบนัชชีแล้วก็ตีElliott Wave เนี่ยนะผมก็ได้เห็นนะผมในส่วนของนะปัจจุบันเนี้ยนะผม ตัวนะ ZIL เนี่ยนะครับผมได้ทำราคานะอย่างตอนนี้อยู่ที่ 0.110974 นะครับผมเนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันได้มีการนะครับผม ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะผมเนี่ยมันมีการขึ้นแบบอย่างรุนแรงเนาะแล้วก็มีคนไปติดดอยแถวนี้เยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ยแถวๆช่วงเนี้ยไส้เทียนเนี่ยนะครับซึ่งนะผมก็จะ เรานะครับลองย้อนกลับไปดูว่านะตอนนี้นะครับผมทิศทางนะของ ZIL เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนผมนะผมก็ตีไว้ตรงนี้เนาะขึ้น1ไปนะครับผมตรงนี้นะขึ้นจบ1ใหญ่ตรงนี้นะผมตรงนี้ก็เป็นการลง2ใหญ่นะผมก็ทำ A B C นะผมลงมานะปัจจุบันตรงนี้นะครับผมมันเป็นการ wave ขึ้น wave 1นะผม wave 1ย่อยนะครับที่มันนะครับกำลังจะขึ้นเป็น wave 3ใหญ่นะผมด้านบนนี่3ใหญ่ครับอยู่นี่นะแต่ตอนนี้นะผมด้วยความมันเป็น wave 1ย่อยนะครับมันก็เลยขึ้นเร็วนะครับผมขึ้นเร็วนะแล้วก็จะลงแรงด้วยนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่า ผมดูนะครับผมตรงเนี้ยตี Fibo นะผมวัดจากจุดนะครับผมตรงเนี้ยนะผมแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงเนี้ยนะผมราคามันมีการมาย่ำอยู่ที่ 61.8 นะผมแล้วก็มันยังรับอยู่นะครับเนี่ยเส้น 61.8 ตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่แข็งเลยนะครับตอนนี้ยังไม่หลุดออกมานะผมเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆจะมองเห็นว่านะครับตรงนี้ยังไม่หลุดมานะปรับสีปรับเส้นซะหน่อยนะครับ สีเอาเข้มๆเลยนะครับเส้นเอาเข้มๆหน่อยนะครับ นะ นี่อันนี้เอาแม่เหล็กออกก่อนนะครับ นะผมเพื่อนๆจะเห็นว่านะผมตรงนี้นะ มันนะครับเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับตรงนี้ยังไม่หลุดนะตรงนี้ 61.8 เนี่ยนะผมก็เลยมองว่านะมันอาจจะลงมาแค่นี้นะที่ 61.8 อาจจะลงมาไม่ถึง 88.7 หรือ 78.6 นะครับถ้าลงมาก็ไม่เป็นไรนะลงมาเราก็มารอช้อนของที่ตรงโซนตรงนี้ได้นะครับผมเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะนี่ 78.6 88.7 ตรงนี้ก็รอรับของได้นะถ้ามันจะลงมานะแต่ถ้านะผมเกิดบังเอิญนะครับผม 61.8 มารับไหวนะครับผมนี่ตรงนี้นะมันเกิดเอาอยู่นะครับผมมันเกิดเอาอยู่นะรับอยู่นะครับเราก็นะเราก็รอสัญญาณได้เลยนะครับผมตรงนี้นะรอสัญญาณให้มันเกิดเป็น ตัว EMA นะผมเส้น EMA 12 26 ตัดกันนะขึ้นไปด้านบนนะก็นะเป็นนะสัญญาณนะที่ นะดีนะที่จะนะครับผม follow trend ได้ตรงนี้ก็มันอาจจะขึ้นไปทำในส่วนของนะครับผม ใน wave 3นะ wave 3ย่อยนะผมถ้า wave 3ย่อยก็ต้องตี Fibonacci นะผม retracement นะผมก็ลองดูนะว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ ถ้าเราตี Fibonacci retracement นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนะตรงนี้นะครับผมปึ๊บนะก็จะเห็นว่านะมันอาจจะไปถึงตรงที่นะผม161.8 นะผมนี่ก็คือ161.8 ตรงนี้นะผมนี่เป้าหมายของเรานะผมปึ๊บนะที่ 161.8 นะโซนแถวด้านบนนะครับตรงนี้ เลยขึ้นไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเอาขึ้นนะครับผมขึ้น นะครับปึ๊บนี่ขึ้นมานี่นะครับนี่นะก็นะอาจจะมาเจอที่แถวๆนี้นะผมขึ้นนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอยู่ตรงนี้นะครับเป้าหมายของผมก็จะอยู่ตรง 0.42 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นการขึ้น wave 3ย่อยของมันนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมว่าสัญญาณของตัวเส้น EMA 12 26 นะมันจะตัดกันขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้เราเข้าได้ตอนไหนนะครับผมใน time frame 1วันนะถ้าเรานะหาจุดเข้าเราอาจจะมาที่ time frame 4 ชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็เรามาหาสัญญาณเข้ากันใน time frame ที่เล็กๆนะครับแบบนี้ก็นะ SAND ก็จะประมาณนี้นะครับในมุมมองของผมนะ SAND ก็จะนะขึ้นไปทำ wave 3ย่อยแล้วนะผมเพื่อนที่ติดดอยแถวนี้ก็รอลงดอยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ SAND นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว SAND นี่ผมไม่ได้มองนะลืมไปแล้วด้วยนะครับแต่พอดีว่ามีคนพูดถึงนะผมมีคนพูดถึงว่าเดี๋ยวเก็บ SAND ไว้นะตอนนี้นะต่อไปเรียกเสี่ยได้เลยนะครับผมก็เฮ้ยจริงเหรอมันขนาดนั้นเลยครับผมก็เลยต้องนะไปพิสูจน์ SAND ที่ว่า เป็นยังไงนะผม SAND นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมในส่วนของ SAND นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันที่ SAND ต่อเลยนะครับเนี่ยไป SAND นะครับ SAND เหรียญ SAND นะครับผมSAND USDT นะครับ นะ time frame 1วันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูซินะครับผมว่าตอนนี้นะครับหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับผม SAND นะครับผมถ้ามองตรงนี้นะครับผมก็นะมองตรงนี้นะครับผมก็จะมองให้ SAND นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะSAND 1 1โอ้โหนี่มันนี่นี่ว่ะ เดี๋ยวนะผมมองเป็น wave ตรงนี้ต้องเป็น wave 3นะต้องเป็น wave 3แหละเพราะว่า ตรงนี้มัน แลบไปนิดนึงนี่หว่านะขึ้น1ลง2แลบไปนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตลองตีก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ จะมองตรงนี้เป็น1แล้วก็ลง2แล้วก็ขึ้นไปนู่น3 4 5ตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวขอทำ เส้นนะครับแจมๆก่อน ตรงนี้นะที่ขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันต้องเป็น wave 3แน่นอนนะผมมันเป็น wave ที่สูงที่สุดนะครับ3นะครับผม แล้วผมก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นลง4นะครับ น่าจะเป็นลง4ตรงไหนสั้นสุดตรงนี้ปะ ตรงนี้ ลงสุดหรือยัง มานี่ ตรงนี้น่าจะสุดกว่า แต่ตรงนี้มันอยู่ตรงปลายนะไม่เป็นไรมันใกล้กันครับลง4แล้วก็ขึ้น5ด้านบนนะครับ จะประมาณนี้นะครับนี่1 2 3 4 5นะครับตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันเป็นการลงเว็บ4นะครับผมแต่จบหรือลงเว็บ4จบหรือยังไม่จบเนี่ยก็ต้องรอเฝ้าสัญญาณดูนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปทำเว็บ5ด้านบนนะครับเท่าที่ดูนะ1 2 3 4นะครับผมลง4แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ถ้าเราลองวัดนะฟิโบนัชชีดูนะครับผมก็ ปึ๊บนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ปึ๊บนะครับก็นะลงมาถึงในระดับ 61.8 78.6 นะครับผมตรงนี้นะอยู่ในโซนที่นะครับสวยแล้วนะลงมานี่นะครับผมตรงนี้นะเราก็อาจจะมองเป็นเว็บย่อยนะครับผมตรงนี้ก็ นะอาจจะเป็นไม่ใช่อันนี้เอาออกก่อนนะครับตรงไหน1 2 3 4 5นะครับ ลงมานี่ทำ1 2 3 4 5นะครับผมอาจจะมองแบบนี้นะอาจจะแบบว่าจบแล้วนะมันอาจจะจบแล้วหรือเปล่านะหรือยังไม่จบนะ5มันอาจจะต้องต่ำลงมาหน่อยไหมอาจจะต้องลงมาอีกนิดนึงนะครับให้มันต่ำกว่า3หน่อยอาจจะมันลงมาแถวนี้ก็ได้นะผมก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับก็ลงมาได้นะ 78.6 88.7 อยู่ด้านล่างนะผมก็ยังพอได้อยู่นะครับถ้าลงมานะครับถ้ามันจบแล้วนะต่อไปมันก็ต้องขึ้นไปทำเว็บ5นะครับตรงนี้นะ ในของ Sandbox นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในราคาตรงนี้นะผมในถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็น่าจะประมาณ98บาทนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะ90น่าจะ90กว่าบาทยังไม่ถึง100อ่ะนะครับผมก็เป็นราคาที่เหมาะที่จะเก็บไว้ได้นะผมเพราะว่า SAND เนี่ยเคยไปทำราคาโอ้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ 8.5 ดอลลาร์นะครับผม 8.5 ดอลลาร์นี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 288 นะครับผมโอ้โหขึ้นไปแบบ เยอะนะครับเยอะเลยนะครับผมแบบ SAND นะผมก็ถ้าใครนะครับก็จะเก็บของนะ แล้วมันเป็นเหรียญ Metaverse ด้วยนะครับผมเหรียญนี้เก็บไว้ไม่น่าเกลียดนะครับไปบอกให้ใครก็นะสามารถบอกได้นะว่าเก็บ SAND ไว้นี่ก็ไม่มีใครมีล้อนะครับว่าเก็บเหรียญอะไรไม่รู้นะครับผมนะสำหรับ The Sandbox เนี่ยก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมอย่างไม่ อย่างแบรนด์ดังๆก็เข้าไปซื้อที่ดินไว้นะครับผมหรือแม้แต่นะครับผมอะไรอะธนาคารไทยพาณิชย์เนาะเขาก็ยังไปซื้อหรือว่าไปเปิดสาขาอะไรในนั้นนะครับเห็นข่าวอยู่นะก็น่าจะมาSCBX นะครับผม จับมือ Sandbox หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ search ข่าวก่อนเพราะผมเห็นอยู่นะครับผมSCBX นะครับผมบุกโลกมาเตอร์เวิร์สตั้งสำนักงานใหญ่ใน The Sandbox นะครับเห็นปะนะครับผมจำได้นะอันนี้ผมเห็นข่าวมันปาดตาอยู่นะครับเห็นปะนะครับเก็บเหรียญ Sandbox ไว้นะไม่ใช่เหรียญที่ขี้เหร่เลยนะครับผมเก็บไว้มีอนาคตแน่นอนนะครับซื้อวันนี้รอจบเว็บ5วันหน้าได้เลยนะครับก็อาจจะเรียกเสี่ยกันแถวๆนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสุลต่านไปแล้วนะครับหรือเด็กนักเรียนนี่อาจจะได้ออกรถกันนะไปขับรถไปมหาลัยหรือว่านะเป็นเด็กจบใหม่ที่มีรถสปอร์ตขับไปเลยนะโอ้โหก้าวกันไปเลยสุดๆนะที่จริงแต่จริงๆนะผมไม่มีอนาคตนะผมสำหรับ The Sandbox เนี่ยนะถือเก็บไว้ไม่ได้น่าเกลียดนะถ้าในมุมมองผมนะถ้าเทียบกับ ในเหรียญเกม Metaverse อันอื่นนะครับผมก็ให้ เครดิตกับตัว Sandbox มากกว่านะเพราะว่ามันดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าในส่วนของรูปแบบของเกมนะที่มันหน้าตาเหมือน Minecraft อ่ะนะครับซึ่ง Minecraft มันเป็นเกมที่แบบเข้าถึงได้ทุกวัยอ่ะเด็กๆนี่เล่น Minecraft กันติดงอมแงมมากทั้งที่ เกมในภาพมันไม่ได้สวยนะภาพมันเป็นแบบพิกเซลพิกเซลอ่ะนะครับแต่ว่าคนเล่นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ The Sandbox ทำเกมเป็นแนวไอ้พิกเซลแบบนี้มันก็เข้าถึงเด็กนะครับผมแล้วก็ผู้เล่น player นะครับที่เป็นเกมเมอร์ส่วนใหญ่ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของ The Sandbox เนี่ยน่าจะเติบโตไปได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญ ZIL ก็เช่นกันนะครับผมเนี่ย ZIL เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นเหรียญที่เพิ่งเปิดโปรเจกต์ว่าจะทำ Metaverse เหมือนกันนะครับก็เป็นเหรียญที่มีอนาคตเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากแบบเป็นเก็งกำไรนะผมก็สามารถที่จะนะ ถือติดพอร์ตไว้ได้นะผมสำหรับเหรียญซอโซ่ทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะ ZIL หรือว่าจะ SAND นะผม ZIL SAND นะ SAND ZIL ได้หมดนะผมก็นะผมก็มองว่า2เหรียญนี้มีอนาคตแล้วน่าเก็บติดพอร์ตเอาไว้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่นะ ต้องการจะนะครับผม ลงทุนเนาะ ครับแล้วถ้าพูดถึงการลงทุนนะครับผม ในส่วนของ Pionex เนี่ยนะครับผมก็จะมีบอทนะครับผมที่ช่วยให้เราสามารถ เทรดได้โดยใช้บอทนะครับผมซึ่งบอทของตัว Pionex เนี่ยจะเป็นบอทที่ใช้ฟรีนะครับผมไม่ต้องไปเสียเงินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องบอทเทรดนะผมรู้จักมาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ว่า ผมเห็นว่ามันมีแต่บอทที่เสียตังค์นะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจที่จะใช้งานนะครับผมแต่ว่านะผมในส่วน Pionex เนี่ยนะครับมีบอทที่อยู่ในตัวนะครับผมให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรได้โดยไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับ นะมันน่าสนใจนะผมตรงที่ฟรีนั่นแหละนะครับผมชอบของฟรีนะก็มันจะมีบอทให้เราเลือกใช้งานอย่างมากมายเลยนะครับถ้าเราได้ลองเข้าไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับผมนี่นะมันก็จะมีในเรื่องของนะครับผมบอทนะบอท ET BTC Ethereum Moon เนาะบอท Martingale นะครับผมบอท Rebalance นะครับผมแล้วก็บอทแบบ Arbitrage นะครับผม Moderate นะครับผมซึ่งมันก็มีให้เราเลือกนะครับ3-4 อย่างนะผมแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว manual เขาเรียกว่า เนื้อหานะให้เราอ่านก่อนนะผมมาศึกษาทำความเข้าใจในนี้ได้นะครับถ้าเราเข้าจากหน้าเว็บไซต์นะเดี๋ยวผมพาไปที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่หน้านี้เลยนะครับเราก็ต้องมาในส่วนของการสนับสนุนนะครับ สนับสนุนเนาะแล้วก็ไปที่บล็อกนะครับ ทีนี้เราก็นะครับใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษเราไปภาษาไทยได้นะครับไปกดภาษาไทยนะเสร็จแล้วเราก็มาที่ตรงPionex นะครับ Martingale Bot นะคืออะไรอันนี้จะเป็นพวกบทความนะครับผม ในส่วนของ Martingale เนี่ยนะครับผมก็นะจะเป็นทฤษฎีที่แบบว่า ซื้อแบบเบิ้ลไม้อะสมมติเพื่อนๆเล่นโยนหัวก้อยก็ได้นะครับผมครั้งแรกเล่นบาทเดียวนะผมครั้งแรกเล่นบาทเดียวบาทเดียวนะปุ๊บแพ้นะผมครั้งต่อไปเล่น2บาทนะครับก็คือเบิ้ลเป็น2เท่านะครับพอแพ้อีก2บาทก็เล่นอีกนะครับผมเป็น4บาทนะครับ4บาทก็ถ้าพลาดอีกก็ซื้อเป็น8บาทนะครับก็มาซื้อแบบเบิ้ลไม้ไปเรื่อยๆนะครับพอครั้งหนึ่งสมมติตรงนี้แพ้ตรงนี้แพ้ตรงนี้แพ้ไม้นี้แพ้ไม้ที่4นะครับผมได้8นะครับผมก็จะได้คืนทุนมาทั้งหมดเลยนะครับบวกกำไรด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะผมก็ในระบบของ Martingale จะเป็นการซื้อในช่วงของขาขึ้นนะครับผมเป็นช่วงของขาขึ้นเนาะแล้วก็นะครับมันก็จะมีในส่วนของหลักการทำงานของ Martingale นะว่า เขานะครับผมทำงานยังไงนะครับผมก็เท่าที่อ่านดูนะครับในนี้เพื่อนๆมาสามารถมาอ่านได้นะเนี่ยมาศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับผมว่าหน้าจอการทำงานการแสดงผลของบอทนะผมทำงานยังไงลองมาอ่านบทความในนี้ดูก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมอ่านดูนะผมเนี่ยในเนี่ยนะครับผมวิธีการนะครับผมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอท rebalance นะผมนี่นะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูใน manual ในนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่ขอทำลงลึกนะครับเพราะว่ามันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะนะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆมาเข้ามาอ่านดูได้นะครับนี่เขามีวิธีการนะขั้นตอนโน้ตฮาว หมดแล้วนะผมไม่ต้องทำซ้ำแล้วนะอันนี้แทบจะเรียกว่าจับมือทำแล้วนะละเอียดมากนะครับละเอียดยิบเลยนะตรงคู่มือตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆนี่ก็สามารถเข้ามาอ่านในนี้ได้เลยนะครับแต่ผมจะกลับไปที่ Martingale Bot ก่อนเพราะว่าอันนี้ผมสนใจนะครับ Martingale Bot เนี่ยนะครับมันเหมาะกับช่วงการทำกำไรในเว็บ 3 แล้วก็เว็บ 5 หรือว่าเว็บ 1 นะครับผมทั้งหมดเลยนะคือเป็นบอทที่ทำกำไรในช่วงขาขึ้นนะครับผมก็นะ ถ้าเราไปดูนะครับผมอย่างตัว SAND นะผมกับ ZIL เนี่ยนะครับผมเนี่ยที่จะมีการขึ้นอย่าง ZIL เนี่ยครับผมขึ้น wave 3ใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้บอทไอตัว Martingale นะในการไล่ซื้อนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมเวลาที่นะครับผมกราฟเนี่ยมันมีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมมันเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวกราฟเนี่ยนะมันก็อาจจะมีการนะครับผมขึ้นนะผมย่อนะขึ้นย่อขึ้นนะครับกว่าจะไปถึงในส่วนของ wave 3นะครับผมก็จะต้องมีการขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับถ้าเวลาที่เพื่อนๆ trig order นะครับผมขึ้นไปเนาะแล้วนะครับกราฟเนี่ยมีการย่อลงมาตรงนี้นะผมมันก็จะทำการเบิ้ลไม้เข้าไปตรงนี้ถูกปะนะครับแล้วก็มีการขึ้นไปนะผมข้างบนเนี่ยถ้าย่อลงมานะครับ ตัว martingale ก็เบิ้ลไม้เข้าไปอีกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่มันไปถึงในจุดที่ทำกำไรได้มันก็จะขายนะขายให้เพื่อนๆแล้วทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของขาขึ้นนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเฝ้ากราฟเลยนะครับถ้าเรา run ถูกเทรนอย่างนี้นะเราก็นะครับผมไปกันยาวๆนะครับผมตลอดเทรนได้เลยนะครับในการที่เราจะเปิดบอท martingale ตรงนี้เนาะยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองเข้ามาศึกษาในส่วนของการใช้บอท martingale นะแล้วก็กลยุทธ์ของเขาอย่างละเอียดนะครับต้องบอกว่าอย่างละเอียดนะก็เรามาลองอ่านดูได้นะว่าหลักการนะว่า บอทเนี่ยมีการ take profit อะไรอย่างเงี้ยคือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละสูตรของบอทเนี่ยมันสามารถตั้งค่าแบบ อัตโนมัติหรือว่า manual ก็ได้นะครับเพื่อนๆลองมาศึกษาในส่วนของการตั้งค่า strategy เขาเรียกว่าตั้งค่าต่างๆนะผมใน ตัว บอทนะครับผม martingale bot ตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อนะเพื่อนๆจะได้ทำกำไรระยะยาวในอนาคตนะครับโอเคนะอันนี้ก็เดี๋ยวเรานะมาลองอ่านลองมาศึกษานะครับ เพื่อนๆก็ลองมาศึกษาได้ในนี้เนาะนี่นะครับก็มี ขั้นตอนมีการเขาเรียกว่าวิธีการต่างๆนานานะครับ ทุกอย่างนะละเอียดมากในนี้นะครับ ผมก็สามารถมาหาอ่านดูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับผม Pionex เนี่ยเขาก็จะมีนะครับผมแอปพลิเคชันให้เราได้จะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหานะครับผมแอป Pionex เนี่ยในนะครับผมอย่างผมเป็น iPhone นะครับผมก็ search หาครับ Pionex นะครับก็จะเจอในส่วนของแอปของเขานะครับผมในนี้ก็จะมีในเรื่องของนะครับผมก็ดูโฆษณานะเป็นค่าธรรมเนียมเพียง 0.05% นะครับผมรองรับเหรียญสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีหลายเหรียญเลยนะครับแล้วก็ได้รับรองนะครับใบอนุญาตด้วยนะครับผมนี่นะMSB นะครับผมจากนะครับสหรัฐอเมริกานะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องขององค์กรที่ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินนะผมก็นะมันก็จะมีในส่วนของนะผมค่าคอมมิชชั่นด้วยนะผมอะไรอย่างนี้เนาะก็แอปเนี่ยก็สามารถโหลดมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้นะผมในส่วนของตัว Pionex เนี่ยนะถ้าเพื่อนๆนะครับอยากมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในส่วนของเรื่อง community ของเขาด้วยนะครับก็อาจจะเข้ามานะครับศึกษาข้อมูลได้ใน เพจ Facebook นะครับผมก็พิมพ์เข้าไปเป็น Pionex นะครับผมนี่นะเราก็จะเจอกับพวกกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Pionex Thai Community ต่างๆนะครับผมแล้วก็กลุ่มนะครับผม Trading Room เนาะเราก็ขอจอยเข้าไปนะผมเพื่อนะไปศึกษาหาข้อมูลได้เนาะในนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะผม ลิงก์เข้ากลุ่มลิงก์เข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆนานานะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็เข้าไปนะครับได้เลยนะครับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็นะคลิปนี้ก็เต็มที่เต็ม stream เต็ม stream นะครับผมในการวิเคราะห์ ZIL และ SAND นะผมในการทำอนาคตข้างหน้านะ Go to the moon ไป wave 3ไปทำกำไรกันแบบว่าจุกๆนะครับผม 161.8 อะไรกันไปเลยนะครับผมก็กำไรจุกๆนะครับผมก็รอท่านอยู่ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสนับสนุนค่านมลูกนะครับลูกผมนะลูกชายลูกสาวนะผม2ขวบกับ5ขวบกับ2เดือนนะผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่หน้าจอได้เลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังจนจบนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ